ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อันเนี้ย
ทุกคน
เอาเอาก่อนยืมก่อนยืมเบิกนายก่อน
เออ
เขาว่ามาแล้ว
เอาไว้กันเดี๋ยวจะเขียนเอาไว้กัน
เบิกนาย
พี่ต้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคนปูป่ะ
ว่าจะ
ลาบ
มา
มาดู
วันนี้เพราะว่ามีเชฟเว้ยมีเชฟส่วนตัววันนี้
นี่นี่นี่
คลิปปูเราใช่ไหมเมื่อเช้านี่คุณชายซื้อปูมา
เชฟ
วันนี้เรามีเชฟจ้ะ
แจ็คก็เชฟ
ไป เดี๋ยวเราจะไปดู ผู้หมวดมาวันนี้ผู้หมวดมาทำอ่อมปูให้เรากินนะคะ แบบดีอ่ะ
จะไปซื้ออะไรอ่ะ
นี่
เอาอีกไหม
ห้าสิบ
ขาด
ขาดอีกขาดอีกค่ะ
เอาเพิ่มไหม
ถ้าขวดใหญ่
ร้อยหนึ่งค่ะขาดอีกร้อยหนึ่ง
ถ้าขวดใหญ่ก็ขาดเยอะอยู่ขวดใหญ่จะ
ขวดขวดใหญ่ ขวดใหญ่ร้อยยี่
เอาพี่เอาเงินให้เดี๋ยว
ครับพี่
อ้าวเชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่อันนี้เชฟต้องอันนู้นเชฟแจ็คนะคะอันนั้นผู้ชายควบคุมการผลิตล่าสุด นู่นปู
อัปเกรดแล้ว
อัปเกรดแล้วเหรอ
เป็น MasterChef แล้ว
เริ่มเริ่ม อันนี้ พักเมนูเราวันนี้ก็คือ อ่อมนะคะอ่อมปูนา สูตรชัยภูมิ
นั่นทุกหมู นี่เด้ใส่กล้ามผมหน่อยมีกล้ามกรามด้วย
กามกาม
โอ้ยกล้ามาไปทำอะไรเนี่ย
เอ้า
ใส่เลยใส่ต้มด้วย
ตำเหรอพี่แจ็ค
ไม่ตำ
หรือยังไง
ใส่ต้มด้วย
ไปไปแทะ
อ๋ออ๋อโอเค
ใส่ต้มด้วยแล้วก็แช่
เออ
ว่าไม่รู้เป็นปู
ก็ไม่รู้ว่าเป็นปู
ไม่ใช่มันเสียเนื้อเฉยเนื้อมันอยู่ตรงนี้ไง
ใช่เนื้อเนื้ออยู่ในปูนะ
อืมอืม
เออนี่เนื้ออยู่ในกล้าม
ในกล้าม
พูดถึงทำตรงนี้เลยก็ได้นี่
ไม่ใช่ก่อไฟให้เลย
อ๋ออ๋อ โอเค
แต่ MasterChef ก่อไฟให้
มาสเตอร์เชฟจะก่อไฟให้เหรอ
ต้องมันต้องแบ่งหน้าที่กันเนี่ย
หาผักมาแล้ว
ขับเคลื่อนด้วย ขับเคลื่อนด้วยข้าวหอมนะคะเชฟสองคนนี้
ไม่มีไปเป็นน่ะ
เอาอะไรดิเอาสิงเหรอ
ฮะ
สิงกระป๋องหนึ่งเหรอ
เอาเดี๋ยว แล้วแล้ว
อืม เดี๋ยวพี่ต้องเอามาให้อีก
ต้องมาตรงนี้
ไม่เอาโซจูไอ้ที่ขวดหนึ่งแล้วสิงกระป๋องหนึ่งเหรอ
เนี่ย เออมันไง
พอไหมกระป๋องเดียว
เออ
สิงสองกระป๋องเลย
พอ
สองกระป๋อง
พอไหมล่ะตังค์อ่ะ
อ๋อถ้าสิงสองกระป๋อง
เออนั่นแหละ ได้
เรียกปล่อยคอแล้ว
เบียดคน
พอแล้วพี่พอฮะ
เจ้าเฝ้าไปแท้เจ้าเฝ้าไปแท้
พี่พ่อไปเออเอาของให้เขา
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเอาอยู่บัวก่อน
ของให้ เดี๋ยวพี่กลับมาแล้วเลือดอยู่พุ่นบ่ค่อยถึงใจพี่เท่าไหร่
เห็นไหม
อืม บ่ค่อยถึงใจพี่เท่าไหร่อยู่พุ่น
โอ้ย
หมดที่บาท
นี่
ให้พี่ชายก็หน่อย
มัน บ่มีเงินน่ะยังมามาดใส่พี่นะน้องเมียนะ
หมดแล้ว
อืม
เออ
เชฟใหญ่เชฟใหญ่
น้องเมียเป็นไงเนาะลูกพี่
ขั้น
แต่มัน
เดี๋ยว
ตอนตอน
อยู่หันละ
ไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปพี่เดี๋ยวค่อยไป
นี้คืออะไรแกะใช่ไหมช่วยกันแกะช่วยกันแกะ
เดี๋ยวพี่เก็บของกันตาพี่จะอาบน้ำ
ช่วยกันแกะ
อืม
อยู่ไหน
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้
กองบ่นี่กองบ่นี่
ฮะ
กองบ่
เพราะว่าทำไม่ได้
ของพี่
กองเลยพี่
ตำตำแล้วก็กระชอนกอง
ครับแมนแมนก็อันนี้อันนี้ไอ้กล่องน้ำอันนั้นเอามันไง
เอามันดีดิ
เพราะว่าทำไม่ได้แต่เพราะว่าเป็นว่าเหม็นคาว
ครับนั่นละครับ
แต่ว่ากินได้นะแต่ตอนทำทำ
เดี๋ยวลอง
อร่อยอร่อย
ไม่ได้
เออเขาเรียกลาบ
ใช่อยากกินนั่น
เขาเรียกลาบแพรเคยกินไหม
เคยกินหนูชอบกินหนูอยากกินเนี่ยหนูให้อ้วนซื้อปูมาไง
นั่น
ว่าที่ลาบแต่ว่ากลายเป็นอ้อม
แต่ตอนแรกหนูว่าจะทำเองแต่ว่าหนูเวียนหัวหนูก็เลยกลัวหนูจะคาวไงหนูก็เลยไม่ทำ ก็เลย
ข้าวแน่ข้าวแน่
ให้เชฟเดี๋ยวให้เชฟสองเชฟนี่มาทำ
ข้าวแน่
อ้อมอ้อมนี่
ข้าวเดียวหมดเหรอ ข้าวเดียวหมด
ฮะ พี่อ้อมนี่มันกินทั้งผักเนาะ
แม่น
เออ
ผักเยอะๆเนาะ
นั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้คุณข้าวหม้อใหญ่ข้าวหมดหม้อวันนี้
เมากินไม่ได้
เออ
เมาแล้วก็กินไม่ได้
เมากินไม่ได้ ตามเส้นเดียวเมา
เมาก่อน
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวให้หนุ่มๆเขาแกะปูกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปอีกหนึ่งแผนกอีกหนึ่งแผนกนะครับ
เมาก่อนทำเนี่ย
ฝนบรรยากาศดูบรรยากาศฝนตกฝนตก
อีกสองอาทิตย์
ได้
อีกสองอาทิตย์นี่คือ
นี่
โครงการให้ผบตรเป็นคนเซ็นให้อนุมัติ ก็จะตีโคราช แถวไปปสาม
ใครสนใจจะร่วมวงกับเรามาได้นะคะ เหล้ามีเบียร์มีแต่เอากระตังมากับมี
อ้าว
โอ้แม่นแล้ว
เอากระตังมาซื้อ
มันมีแต่ปืนเถื่อนเนาะเอาของถูกต้องตามกฎหมายบ้างเว้ย พี่ทำลายเนี่ย
ลาบปูเมนูเราวันนี้
ต้อง สามแปดพี่นะพี่เอาไฟเบอร์ตัดครึ่งแล้ว
ผู้หมวดผู้หมวดเตรียมตำ
เออ
ไฟเบอร์ตัดครึ่งแล้ว
โอ้
ว่าแล้วเว้ยคนเฮ็ดเนาะ
ตัดครึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วทำอะไรแล้ว ตัดครึ่งแล้วก็ฝังดิน
พูดในพี่ปีบอก
ไอ้ตะกี้ผมเนี่ยนะเนี่ยสายเกี่ยว
ทะเลาะตั้งนาน
บรรยากาศบรรยากาศ
ยอดลองใช้พี่นี่แหละ
ฝนตกตกพี่น้องวันนี้อยาก
ลองใช้พี่บอกว่ามันมีโครงการเด้อพี่เจ้า
ลาบปู เย็นนี้
ก็บอกก็ได้น้ำได้
เรียบร้อยได้แจ้งกันนะผมบอกกันนะ
เออ นะ
ตำไฟเวอร์ตัดครึ่งแล้วทำลายเนาะ
วัตถุดิบ
โอ้ยเมาครับเหมือนเดิม
สุขี้เมาเหรอ
แกก็ปิ้งแกก็ปิ้งไก่ขายด้วยเดี๋ยวเป็นลูกน้อง
เอ๊ะอีกแล้วปิ้งไก่เหมือนเหมือนที่เราทำทำกันนะ
ใช่
เออเป็นเดือนกว่าแล้ว
เอาไปมาบริขายแล้วคนเมากิน
เมียน
คนเมากิน
ก็จุดหอมว่าหอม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 
เออหอม เขาหอมแต่ว่าเขากินก่อนดิ
หนุ่มๆ
เมียน
แอบแอบดูบรรยากาศหนุ่มๆทำกับเขา โซเลกันคัก
เอาวันนี้มีเมนู
มีแต่ดัก
สอง
แปลกๆไหม
ไปกัน
คนนี้กับคนนี้เป็นพี่น้องกัน
ยัดใส่ออเดอร์ได้อยู่แต่ละวัน
ไปซื้อกันไหนมา
ตลาด
นะพี่
ตลาดมา
ตลาดประปา
อ๋อ
แต่ว่าไอ้เมนูที่บ่เฮ็ดคือเอียนเด้อ
ก็ไม่ทำคือกันไม่กินคือกัน
เพื่อ แล้วเลยแหละพี่นะ
นั่นน่ะ
อะไรนะ
ปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหลละเอียด
ทำไมยังไม่กินเลย
เอียนภาษาอังกฤษก็เอียนใช่ไหม
อืม
ภาษา
ไม่ใช่เนี่ย
ภาษาอังกฤษ snake fish
ทำไมไม่ กินล่ะ
เอียนดิ
snake fish
เอียนเนี่ย ไม่กินครับผม
ห้องใส่หลานหน่อยเมื่อกี้เนี่ย
อืม
มันโป้อย่างไรเอ้ยใครโป้มัน น้ำไปหยอกลูกหลังบ้าน
เขาแบ่งหน้าที่กันแบบ
สุดยอดเนาะแพ้เนาะ
เป็นผู้หญิงคนเดียวไงก็ต้องหนุ่มๆทำให้กินไง
ได้ได้การ
ได้การนะก็เป็นผู้หญิงคนเดียวก็ต้องมีหนุ่มๆทำให้กิน
ยังไงพี่ได้ไม้ยัง
นะ
ฮะ
ไม้ได้ยัง
ยังยังยัง
รอก่อนของพี่ต้อมอ่ะ
ยังเดือบยัง
ได้ไปได้ไปปสามไปรับมาเลยนะ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนการตำแล้ว ผู้หมวดกำลังตั้งใจนะคะ
โอ้โห
อย่างรุนแรงอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวมาแหลก
ผู้หมวดตั้งใจอย่างแรง
อุตส่าห์มือป้องแล้วเนี่ย
ตำแล้วตำหอมตะไคร้พริกแห้ง
ฮะ
หอมตะไคร้ใช่ไหม
แม่แม่แม่ครับผม
นะ อืม เปรียบดี อันนี้คือมันมัน ตัวมันตำอยู่ในคุก
เออไฟไม่ก่อเลย
ดูท่าชิปดูท่า
ฮะ
ท่าได้นะ ท่าได้นะ
ได้ได้ครับผม ได้ไหม
กรอบไปก่อน
ได้ได้
เนี่ยตรงไปทางไหนอีกเนี่ย
ยูทูบ
โอ้โห
ล่าสุดเชฟด่า ว่าทำไมถึงไม่ถ่ายตอนกองเนี่ยจังวะ <laughs> นู่นนู่นนู่นเขาทำให้ดูเด้อพี่น้องเอ๋ย สูตรขี้เมาจังวะ
เออนี่นะนี่กะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่กากมันใช่ไหม
อย่าให้หกนะอย่าให้หกนะ
เอาอีกผมผม
นู่นนู่นนู่น
เออ
บู๊ล่ะเห็นไหม คู่แข่งเซียนหลังกันนะ เชฟแจ็คเอาเชฟต้อง พ่อกดน้ำให้ไอ้นี่หน่อย กดน้ำให้พี่แจ็คหน่อยนี่ตัง
ไปแจ็คมาเนี่ย
ว่าก็จะกอง
เอาเลยเลยพี่
เอานะ
ให้เอาขวดนี้ไปก่อน สอรี่ นู่นน่ะ
ตักมาคนในโคกก่อนนะครับ
นู่นน่ะ แบบมีสมาธิอ่ะ
เนี่ยก็จะคนพวกเนี่ย
แบบมีสมาธิ นู่นนู่น
คนในโคกมันออก มันเหนียวเหนียวติด
เดี๋ยวมันเนี่ย
โอเค
คนก็ยังไม่หยุดอ่ะ
อืม โอเคเลย
ตักออกไรอ่ะ
น่ะ
เดี๋ยวนะ
น้ำ
ตำต่อตำต่อ วันนี้ฉันเป็นตากล้องนะคะอันนู้นแผนกก่อไฟ เนาะ ทีมเวิร์กวะคะ บรรยากาศก็ได้
อ่ะ
เอาพ่ออาเดี๋ยวคอแห้งอะ
ก้อนหน่อยมือเพื่อน
โอ้แต่แล้ว น้ำอะไรเนี่ยอันนี้มันทิ้งเหรอ
ทิ้งก่อน
โอ้คนมีกากเลย
ปลา เดี๋ยวเพื่อใส่น้ำปลา ที่พูดถึงเนี่ยเพียงที่ตำอีกก็ออกอีก
หมดแก้วแล้วมั้ง <laughs>
นี่เลยพี่
นี่
ไม่เอานี่กองออกนี่ก็ได้แล้วค่อยเทนี่
นี่ ใกล้แล้วใกล้จะได้กินแล้วนะคะ
สี่ทุ่มแล้ว
สี่จุ่ม
เนี่ยถ้างั้นพี่ก็ตำไปแล้วไง
ครึ่งหม้อครึ่งหม้ออันนี้มัน
ไม่ไม่เอาหรอก
อืม
ฉันจะต้องใส่ลงไปอีก
พอไหมตัก
พอแล้วไม่นั่นแล้ว
ลงผัก
เดี๋ยวต้อง
สวยแล้ว
ถ้าอยากได้อยากได้ผักชีลาวอีกสักหน่อย
เอาอะ
ได้
มันมัน
จัดให้หน่อยค่ะคุณ
มันใจมาดิ
ชีลาหน่อยหนึ่ง
อืม เอาผักชีลาวอีกสองกรัมกับต้นหอมอีกกรัมหนึ่งไป
บอกเขาขอหน่อย
อืม นะโอ้โหเยอะเยอะ
กำได้ลาบไปไปช่วยหน่อย
นั่งรอกินวันนี้วันนี้เป็นตากล้องให้เขาวันนี้ นั่งรอกินแบบสวยๆ เดี๋ยวหนุ่มๆเขาจัดการให้กิน วันนี้ ตำพริกแกงตำพริกแกงอยู่ช่วยกันน่ารักเนาะ นั่นนะนั่นนะตะมุตะมิ
เวลาเก็บปั๊บเป็นยังไง
ถ้ามันมีลูกมีเมียก็ว่าเป็นคู่เกย์กันเนอะสองคนเนี่ยเนาะ
ว่า
เกี่ยวเกี่ยว
เขานั่งร้องไห้
ปรุงแล้วตอนนี้เชฟใหญ่
ได้ไหมทีนี้
สามัคคีคือพลังอ่ะ
อ่าน ได้ไหมนั่นแน่
ไหนดูหน้าตากันดู พักคนกรุ๊บเลย โอ้โหหน้าตาดี
เข้า บอกแล้ว
ได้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  ถ้าถ้าไม่เป็นอาหารนี่เป็นเชฟใช่ไหมเนี่ย
เอา ชิมเบิ้ง
นั่นดิ
โอ้กินไม่เป็น
ชิมก่อนผมกินให้เป็น
ชิมไม่เป็น
น้ำใส
ไอ้
แต่ว่ามันต้องเพิ่มอีกนิดนึงนะเพราะว่า
เพิ่มอะไร
ไอ้ตู้ไหนเนี่ย
อู้เนี่ย
นะเตี้ย เอาเรื่องไปก่อน
นู่น ผักอย่างเยอะแน่นๆหอมอ่ะนั่งอยู่นี่ยังได้กลิ่นเลยอ่ะ ตายแล้วเขาหมดหมอมานี่
ไม่ได้หุงเหรอ
ไม่หุงก็หมดเลย
โอ้โห ใส่ไปสองสามลูก
เนอะ ปูเลยนะ
กินทั้งซอยแล้วมั้งหม้อนี้
เหรอ
ไม่ไม่ไม่ทั้งซอยหรอกสามบ้านสามบ้าน
ลูกแล้ว
เอาหัวหอมลงก่อน
โอ้ยหอมแท้
เราใส่ความไม่ตื่น
เอาน้ำปูนั้นให้เปื่อยก่อน เปื่อยนิดนึง
อยากให้กล้องได้กลิ่น ไปปรุงเสร็จแล้วรสชาติได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตอนเสร็จทุกคนแบบนี้
ว่าไม่ได้มีหุงข้าวไปหุงใจเย็น
ขั้นตอนสุดท้าย
ต้องมีข้าวอยู่แล้ว
หิว
ชิม เป็นหน้าที่ของแพรวา
เอาล่ะทีนี้
อร่อยเดี๋ยวจะให้คะแนนนะคะ เนื้อทอดยังไม่มุดเลยเนื้อเค็ม
เอาแล้วตั้ง ถุงถุงเอ เอาหม้อยกรถเลยแค่นี้วะ น้ำแห้งนี่เนาะ
เนี่ยเอาบนเตาพี่น่ะ
โอ้ดู
ฮะ
เตาเนี่ยวางบนเตาเลย
ต่อเลย
เปิดมาดูหน้าตา ดู โอ้พอดี
ต้องมาให้พี่ก็ได้
วันหุยเลย นี่ ไปเด้อ ขออนุญาตชิมให้ท่านผู้ชมดูก่อนจ้ะ
ฟ้า
โอ้
ฝาบอก
เนาะ เห็นไหม
กินกล้ามไปด้วย
อร่อย
ตัดจะได้ทัน
ฮะ เห็นไหมล่ะ ฮะ
แซ่บ
เก็บสองคนเนาะที่เมา
ผมจะ
เมาทั้งนั้น
อร่อย
อย่าตะกร้ามป่วยพวกมึงเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่
โอ้โห ฮะ
แต่รู้สึกว่าเหมือนจะกากลงนะเชฟ
ฮะ
ดีแล้ว
จะมีกากลงอยู่นะ
กางไอ้เนื้อโอ้ ไม่มี
เดี๋ยวตัวไม่ใช่ปู
ฮะ
เดี๋ยวตัวไม่ใช่ปู มีอยู่นิดหน่อยมันดูมันดูมันได้
โอ้ก็โหละเอียดเนาะ นี่แหละก็อ่อมปูเนาะ
อืมแล้วมันเสียกวนกู
อยากแซ่บ เอาเด้อช้อนหาเด้อ อืม สมอยาก กินให้ดูคำหนึ่ง
ต้องไว้ท่อนเนาะ
ข้างหลังก็มีพี่แจ๊ค
โอ้
เนี่ยของขวด นะ
ดี
ฮะ
ให้เต็มสิบ กับเมนูนี้
โอ้ ใส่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 ไม่ได้ไหม
ได้
ฮะ
ไปเลย ไปแล้วทุกคน ไปกินข้าวให้เสร็จแหละ ไปแหละบ๊ายบายพาหนุ่มๆมาให้ดูวันนี้เด้อใครชอบคนไหนกดไลค์กดคอมเมนต์เอาไว้ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ที่เมา